Hey, I wish you could see yourself just sitting
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้หมีนอนเต็นท์ก็จะพาทุกคนมากางเต็นท์ที่ Watthana Mountain Camp นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาบ้านเรานี่เอง เส้นทางนะครับการเดินทางมาก็ไม่ยากเลยครับ ทุกคนสามารถตั้ง จี พี เอส นะครับ แล้วก็ปักหมุดมาที่ Watthana Mountain Camp ได้เลยนะครับ ซึ่ง จี พี เอส ก็จะพาเรามาถึงที่ลานได้อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนมาถึงที่ลานแล้วนะครับ อันดับแรกที่ต้องทำก็คือการติดต่อพนักงานนะครับทำการแจ้ง เข้าพักให้เรียบร้อย แล้วก็เลือกจุดกางเต็นท์ได้เลยนะครับ ถ้าใครได้จุดที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็สามารถเอารถขึ้นไป drop ของนะครับ แล้วก็กางเต็นท์ได้เลย
I fall into you. I fall into you. Hey, I wish I could show you more.
พี่ๆที่ลานก็กำลัง ตัดหญ้าปรับพื้นที่นะครับ เพื่อเตรียมรองเตรียมรองรับ คนที่จะมากางเต็นท์เนาะดีอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ ทำอะไรเสร็จหมดแล้ว กินข้าวแล้วกางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ ทุกอย่างก็น่าจะโอเคละ เพราะที่ Watthana Mountain Camp นะครับ ที่เราอยู่ตอนนี้ก็ เป็นลานที่กว้างมากนะครับ แล้วก็มีหลายโซนจริงๆ ก็เดี๋ยว จะให้ดูคร่าวๆนะครับว่า แต่ละล็อกนะ ลักษณะหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะถ่ายดูให้ดูคร่าวๆก่อน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน จุดนี้ก็จะเป็นจุดจะเป็นจุดที่อยู่ ด้านบนสุดของลานนะครับ ก็จะกางเต็นท์ได้ก็จะประมาณ สามถึงสี่ หลังเนาะ วิวก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไปดู ลานต่อไปนะครับ ที่นี่ลักษณะลานจะเป็นขั้นบันไดเนาะนะครับ อันนี้ลานก็จะขัดลงไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ ลานก็จะ สั้นลงไปเรื่อยๆนะครับ ต่อลงไปนะครับ แล้วก็ จุดต่อไป นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ อยู่ด้านบนฝั่งนู้นเลย จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ลานจอดรถจะจอดได้สองที่นะครับ ก็คือจุดตรงนี้ แล้วก็ ตรงหน้าร้านค้านะครับ เราสามารถไปติดต่อ ติดต่อเข้ากางเต็นท์ได้นะ ตรงร้านค้าได้เลย สวัสดิการนะครับ โอเค ก็คร่าวๆนะครับ แต่ ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดเท่านี้ เดี๋ยวจะพาไป ยืนดูในส่วนของ จุด ถัดไปด้านล่างอีก มีอีกเยอะเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่า มีเยอะมาก นะครับ นี่ ในส่วนของด้านล่างเราก็กางได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ข้างล่างตรงนี้ก็ใช่นะครับ แล้วดูเหมือนว่าจะยังมีข้างล่าง ตรงนู้นอีกเลยนะครับ กลางจุดเล็กๆตรงนี้นะครับ มีเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นโซนต่อไปนะครับ อยู่ด้านล่าง ตรงนี้ก็ ก็จะเป็นลานที่กว้างหน่อยนะครับ ในจุดนี้เนาะ ส่วนวิวก็จะเป็นวิว วิวเหมือนยังไงเขาบอกว่าเป็นวิวหน้าผานะครับ เหมือนมันก็อารมณ์ได้อารมณ์หน้าผาอยู่ นะครับ ถัดลงไปนะครับ แล้วก็ใครที่จะไปกางข้างล่างนะครับ มองผ่านซอกต้นไม้ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นหลังคานั่นก็คือเป็นน่าจะเป็นห้องน้ำนะ สำหรับลานที่อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นห้องน้ำ นะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ลานจะยังอยู่ในช่วง พัฒนานะครับ แล้วก็ต่อเติมเนาะนะครับ เพราะว่าก็เห็นพี่ๆหลายคนที่มา ทำรีวิวเกี่ยวกับ Watthana Mountain Camp นะครับ ก็บอกว่ากำลังอยู่ในช่วง พัฒนานะครับ ถ้าเอาตรงๆก็ ผมว่ากางได้ หลายเต็นท์เลยนะครับ ดีไม่ดีอาจได้จริงๆก็น่าจะเป็นร้อยได้เลยนะครับ ที่นี่ ค่ากางเต็นท์อยู่ที่คนละสองร้อยบาทเนาะโอเค คนละสองร้อยบาทนะครับ แต่ว่าขั้นตอนการจองก็จะเป็นการ มัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม การมัดจองจองมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีสระน้ำให้เล่นด้วยดีมากนะครับ อย่างที่เห็นเลยพาเดินดูคร่าวๆเมื่อกี้ส่วนใหญ่จะเป็นลานโล่งๆนะครับ ดังนั้นร่มไม้ก็ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ การจะมากางเต็นท์ถ้าอยากได้ลานที่เราเล็งไว้นะครับ แนะนำว่าควรมาแต่เช้านะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่ได้รับจองล็อกเนาะ จะเป็นมาก่อนเลือกก่อนนะครับ ร้านสวัสดิการมีนะครับสำหรับ ร้านสวัสดิการ แล้วก็ในส่วนของดีเทลเรื่องห้องน้ำหรือว่าอ่างล้าง จานหรืออะไรเนี่ย ก็จะ บอกอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของถังขยะก็จะมีให้ตามจุดทั่วลานเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ
Like you've done. Though I'm lost and
ตอนนี้เดี๋ยว กำลังจะพาเดินขึ้นมาดู สระว่ายน้ำ มาดูกฎก่อนนะครับ เป็นสระน้ำลึกนะครับต้องใส่ซูอ่าเนี่ยเห็นไหมลิ้นพันกันชูชีพนะครับต้องใส่ชูชีพทุกครั้งนะครับใครที่มีเด็กๆมาด้วยนะครับก็ควรที่จะมี ผู้ใหญ่ นะครับสักคนนึงมาดูแลความปลอดภัยนะครับ นะ เหนื่อย <coughs> ข้างบนนี้ นะครับ คือสระว่ายน้ำที่หลายๆคน หมายปรอง เหมือนว่าวันนี้เขาถ่ายน้ำนะครับเพราะว่าตอนที่ผมมาเนี่ย น้ำไม่เยอะ ตอนที่ผมมาเนี่ยเหมือนเขา เอารถน้ำขึ้นมาส่ง น่าจะทำความสะอาดสระนะครับกำลัง ปล่อยน้ำลงเนาะ ดูคร่าวๆนะครับ เสียดายวันนี้มา น้ำยังไม่เต็มนะครับแต่ว่า ถ้าดูเนาะ บอกเลยว่า ลึกมากนะครับ ลึกสุดน่าจะอยู่ ถ้าผมเดาอ่ะน่าจะอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า สองอ่าไม่ต่ำกว่าสามเมตรแล้วกันไม่ต่ำกว่าสามเมตรเลยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมมองดู นะครับ ก็เป็นสระน้ำที่ วิวดีอีกที่หนึ่งเลยนะครับเพราะว่า จุดที่เล่นน้ำเนี่ยจะเป็นจุดที่ อยู่สูงที่สุดของลานแล้วนะครับ อยู่ในจุดที่สูงที่สุดของลานนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะ นะครับส่วนของทางนู้นก็จะเป็นโซนกางเต็นท์ นะครับแล้วก็ ห้องน้ำนะครับตรงนู้น เนี่ยตรงนี้ก็จะยังอยู่ในช่วงต่อเติมอีกนะครับก็เดี๋ยวเดินดูรอบๆอีกสักหน่อย
Life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up. Up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never
ก่อนที่จะกลับเต็นท์นะครับพอดี เหลือบมองมาเห็น โซนฝั่งที่อยู่ อ่าตรงแถวแถวสระว่ายน้ำนะครับ ก็เลยแวะมาดูสักหน่อย อ่าสวยอยู่นะครับ ไม่ธรรมดาเนาะ อ่านะครับ ก็จะเป็นลานเล็กๆนะครับ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ ใกล้ๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดู เนี่ยวิวห้องน้ำอย่างได้เลยแล้วเราไปแวะลงไปดูห้องน้ำดีกว่า เดี๋ยวตัดไปดูห้องน้ำกันครับ
สำหรับห้องน้ำจุดที่อยู่ใต้สระว่ายน้ำนะครับ ฝั่งสระว่ายน้ำ ก็ จะมีซิงค์ล้างจานให้นะครับ สองจุดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้วิวบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ ก็ล้างจานไปด้วยฟินๆไปเลยนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ที่เป็นส่วนของห้องน้ำหญิง สองห้องนะครับ โดยที่ในห้องนะครับก็จะ มี ชักโครกนะครับ แล้วก็มีฝักบัวนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็ ใครที่ต้องอาบน้ำอุ่นหรืออะไรก็ลองเว็บพิจารณาดูนะครับ แต่ผมว่ามันก็ ไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำชายก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็คือ มีชักโครกแล้วก็มีฝักบัวนะครับ หรือใครจะตักอาบก็ได้นะครับ น้ำเย็นกำลังดี อ่า ก็มีเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มีโถปัสสาวะนะครับ ด้านหลัง เหมือนกัน ก็เท่าที่เห็นนะครับ ดูเหมือนว่า ห้องน้ำตรงตรงจุดนี้เหมือนเหมือนจะเป็นจุดที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่า เท่าที่ผมดูดูแล้วเนาะก็เหมือนมีเศษอ่า อุปกรณ์ถุงปูนหรืออะไรที่เขา ทำแล้วเขายังเก็บไม่หมดนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนอื่นๆที่ทางลานกำลังต่อเติมนะครับ ก็ เท่าที่เห็นเสียงตัดเหล็กเอ่ยเสียงอะไรเอ่ยนะครับ แต่ก็โดยภาพรวมนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ตรงจุดนี้ใครเล่นน้ำเสร็จก็สามารถมาอาบน้ำได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ ว่าดีเลยนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆนะครับ เห็นบรรยากาศแล้วอย่างชอบเลยนะครับ ส่วนถังขยะนะครับก็จะมี วางเป็นจุดทั่วลานเลยนะครับ เป็นจุดทั่วๆลานไปเลยนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าใครที่จะลงไปในโซนด้านล่างนะครับ เราก็จะมี ฝั่งให้ลงนะครับ คือตรงนี้นะครับ สามารถขับรถลงไปได้นะครับ ซึ่งก็จะมีจุดให้กางเต็นท์ด้านล่างเหมือนกัน หรือใครที่จะลงฝั่งตรงหน้าร้านค้าสวัสดิการตรงนั้นก็ลงได้เหมือนกันนะครับ เป็นทางออกก็อาจจะผ่านอยู่จุดหนึ่งนะครับ ลานที่นี่นะครับ บอกเลยว่าเขียวมาก หญ้าเขียวสวยนะครับ เป็นขั้นๆบันไดนะครับ ซึ่งวิวที่เราได้ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ต่างกันมากหนูเต็นท์เราอยู่ด้านบนนะครับ
เป็นบรรยากาศที่ดีจริงๆครับ เรามองไปแล้วเห็นภูเขาแบบนี้คือโอเคเลยนะครับสำหรับผม ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับที่ปากช่อง Watthana Mountain Camp นะครับ ซึ่งด้านล่างก็ยังจะยังมีจุดให้กางอีกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลานหินนะครับ หรือลานหญ้านะครับ ส่วนมุมนี้นะครับ ผมก็ว่าสวยเหมือนกันนะครับ เป็นมุมที่แบบใครมากันเป็นกลุ่มคณะนะครับ มุมนี้น่าจะโอเคเลยนะครับ เป็นจุดเล็กๆนะครับ กางได้ประมาณ สามสี่ หลังนะครับ บรรยากาศตอนนี้กำลังดีเลยครับ แล้วก็ที่ลานนะครับยังอยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับ
The road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me.
ตอนนี้ก็เหมือนฝนกำลังจะมานะครับ ฟ้าร้องแล้วก็เริ่มขยับมาจากทางโน้น ที่เหลือก็ต้องมา มาลุ้นกันว่าจะตกไหมนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราโชคดีก็ไม่ตก แต่ถ้าเราเป็นผู้โชคร้ายก็กลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับ เพราะว่าดูดูจากสายตาตอนนี้ก็น่าจะไม่ธรรมดาเลยนะครับ ก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวอัปเดตอีกทีครับ
I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed.
ครับผมตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งแล้วนะครับ พอเริ่มค่ำนะครับ ก็เริ่มหิว วันนี้จะทำอาหารง่ายๆ ก็คือมีหมูย่างนะครับ แล้วก็มีแหนมเนืองนะครับ พอดีขับรถมาแวะปั๊มน้ำมันแล้วเจอแหนมเนืองก็เลยอยากกินแหนมเนืองด้วยก็เลยซื้อแหนมเนืองมาสำหรับพี่ๆท่านไหนที่จะมานะครับ แนะนำว่าให้เตรียมซื้ออาหารมาด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ได้ซื้อมาจริงๆ สามารถสั่งอาหารได้มีมีร้านค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นอาหารตามสั่งหรือเป็นแม้แต่หมูกระทะนะครับ สามารถสั่งได้เลยนะครับ กับทางร้านเนาะส่วนใครที่มีมาแล้วแต่ว่าลืมเอาอุปกรณ์หรือลืมเอาซื้อวัตถุดิบมาก็สามารถซื้อได้ที่บิ๊กซีใช่ไหมพลอยบิ๊กซีได้เนาะอ่ะเป็นมินิบิ๊กซีนะครับ ก่อนถึงลานประมาณ สิบสาม กิโลประมาณนี้นะครับ มันจะมีจะมีบิ๊กมินิบิ๊กซีอยู่สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ ก็ สิ่งที่ผมเห็นนะครับ ซึ่งอยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันก็คือบรรยากาศดีมากนะครับ สวยสวยเลยแหละ ตอนนี้บรรยากาศเริ่มที่จะเย็นลงเย็นลงเรื่อยๆนะครับ คิดว่าคืนนี้ ก็จะค่อนไปทางหนาว ส่วนที่แรกที่บอกว่าฝนจะตกสรุปแล้วยังไม่ตกนะครับ ก็ยังถือว่าเรายังรอดอยู่ ยังไม่ได้ถึงกับเป็นผู้ประสบภัย นะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่จะมาก็แนะนำให้เตรียมเรื่องทาร์ปนะครับ มาด้วย เพราะว่าอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นลานที่ โล่งแจ้งนะครับ ดังนั้นตอนกลางวันก็จะโดน รับวิตามินซีเต็มๆเลยนะครับ ตีพัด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  จนถึงร้อนนะครับ ร้อนมาก นะครับ ก็เตรียมมาให้พร้อมนะครับ เรื่องท้าเรื่องอุปกรณ์อะไรของเรานะครับ ศึกษาลานดีๆ มาดูรีวิวเราก็ได้นะครับ เราก็เตรียมผมก็ไปดูกับพี่ๆท่านอื่นมาเหมือนกันนะครับ ก็ คนละสองร้อยบาทก็ถือว่าดีนะครับ เยี่ยมเลย ที่นี่ก็มีห้องน้ำทั้งหมด เท่าที่เห็นตอนนี้เห็นเห็นอยู่สามจุดนะครับ มีจุด จุดทางขึ้นนะครับ แล้วก็จุดตรงสระน้ำแล้วก็จุดด้านล่างเลยนะครับ ซึ่งแต่ละจุดเท่าที่เห็นเนาะก็จะมีทั้งหมดสี่ห้องแบ่งเป็นชายสองหญิงสองแล้วก็มีโถฉี่ เนี่ยก็มีซิงค์ล้างจานอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ สะอาดเอาเรื่องเลยนะครับ อีกสักพักก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมากินอาหารนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมขอไป รับ ไม่ไม่ใช่สิเดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนสักครู่เดี๋ยวเจอกันครับ
Your eyelids and perfect lips got me
อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ หน้าที่ต่อไปคือ เล่นกับมินนี่ ครับ
Open, fragrance goes to my head, my darling. I get everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it. We've earned it. Mostly off track and under attack, so we've earned it. Yeah, we've stayed loyal to each other.
ครับ ตอนนี้ก็ กินข้าว เคลียร์ของอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อไปก็อีกสักพักก็จะเข้านอนนะครับ แต่ ก่อนที่จะเข้านอนนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูด คร่าวๆอีกสักหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่ ก็ได้พูดไปแล้วแหละนะครับ ก็คือ ที่ Watthana Mountain Camp นะครับ จะตั้งอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมา โดยที่จะมีค่าเข้าอยู่ที่ คนละ สองร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ย จะตกคนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ หรือถ้าอายุต่ำกว่า ห้า ปีนะครับ ก็จะเข้าพักได้ฟรีนะครับ โดยที่ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำบริการอยู่ เท่าที่ผมเห็นตอนนี้มีอยู่ สาม จุดด้วยกันอ่ะ มีอยู่ สาม จุดคือจุดโซนโซนนี้เลย โซนด้านหน้านะครับ ก็คือติดถนนขึ้นมาเลยนะครับ ตรงใกล้ๆกับร้านค้าสวัสดิการติดลานจอดรถนะครับ หนึ่งจุด แล้วก็ตรงสระว่ายน้ำด้านล่างสระว่ายน้ำอีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็อยู่ด้านล่างเลยอีกหนึ่งจุด เท่าที่ผมเห็นตอนนี้นะครับ ก็แต่ละจุด ก็ผมไปดูมาสองจุดอ่ะ คือเหมือนกันเลยก็คือมีห้องน้ำสี่ห้องแบ่งเป็นชายสองห้อง แล้วก็หญิงสองห้องนะครับ แต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็จะมีอ่าอ่างล้างจานนะครับ ก็จะมีอ่างล้างจานให้มีอ่างล้างหน้าปกตินะครับ แล้วก็ที่ลานเนี่ยจะมีจุดพ่วงไฟฟ้าตามลานนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่แนะนำให้นำปลั๊กมาสัก ยี่สิบ เมตร ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตร จะโอเคนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาจะตั้งไว้เป็นจุดใหญ่ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้จุดที่เป็นเป็นปลั๊กไฟก็จะโชคดีหน่อยนะครับ แต่ว่าเผื่อใครที่อยู่ไกลก็ต้องใช้ปลั๊กที่ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีจุดทิ้งขยะให้ทั่วลานนะครับ เป็นจุดๆนะครับ แล้วก็เรื่องการสูบบุหรี่ไม่อนุญาตให้สูบในลานนะครับ แต่ว่าจะมีโซนที่จัดไว้ให้เฉพาะนะครับ แล้วก็เรื่องสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยมีแน่นอนนะครับ มีสัญญาณทุกค่าย ที่นี่ก็จะมีร้านค้านะครับ มีน้ำแข็งขาย มีน้ำอัดลม มีเครื่องดื่ม มีอาหารตามสั่ง หรือแม้กระทั่งหมูกระทะคอยให้บริการนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ในส่วนของในเรื่องรถเข็นทางร้านก็มีให้พร้อมนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอารถเข็นมา สามารถใช้ของร้านได้เลย หรือบางจุดที่เราเอารถสามารถมา drop ของได้ก็สามารถเอาขึ้นมาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมีประเภทของเรื่องอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีอุปกรณ์ให้เช่านะครับ ทางร้านมีอุปกรณ์ให้เช่า แล้วก็สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวไก่หนูเข้าได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องคอยดูแลไม่ให้อ่าเกิดการรบกวนของเต็นท์ข้างๆนะครับ ก็ในการจองที่ Watthana Mountain Camp นะครับ ก็จะเป็นการชำระเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ เราจะต้องจ่ายเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ วันธรรมดาเนี่ยสามารถ walk in ได้เลยนะครับ แต่เสาร์อาทิตย์เราต้องทำการจองนะครับ เพราะว่าที่ร้านนี้คนค่อนข้างที่จะมาค่อนข้างเยอะเนาะนะครับ ซึ่งที่ร้านเนี่ยที่ได้ฟังมาที่ได้คุยกันก็คือเหมือนว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเขาจะจำกัดจำนวนคนเข้าพักด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความแออัดแล้วก็วุ่นวายจนเกินไปเนาะก็ดีนะครับ ในส่วนของ เรื่อง อ่าการใช้เสียงนะครับ ก็แน่นอนนะครับก็คือ เราเขาจะงดใช้เสียงตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงหกโมงเช้านะครับ ก็ถ้าหาก ฝ่าฝืนก็จะมีการแจ้งเตือน และถ้าเกิดว่าไม่ฟังก็ จะเป็นในขั้นตอนต่อไปนะครับ ขึ้นอยู่กับเจ้าของลานอีกทีเนาะ ในการกางทาร์ปนะครับ ถ้ากรณีที่เราจะกางทาร์ปแยกออกจากตัวเต็นท์ก็จะมีค่าบริการอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ต่อคืนนะครับ เฉพาะทาร์ปที่แยกออกมานะครับ หนึ่งร้อย บาทต่อคืน เนาะแล้วก็นะครับในส่วนของไฟฟ้านะครับ ไม่ได้อนุญาตให้ใช้ พวกที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ก็สามารถ เสียบพัดลมต่อไฟอะไรได้ปกตินะครับ แต่ว่าไม่ได้อนุญาตให้ใช้ กับพวกกระทะไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ การทิ้งเศษอาหารก็ควรจะทิ้งใส่ถุงแล้วก็ไปทิ้งขยะที่ที่ที่เขาจัดไว้ให้นะครับ แล้วก็นะครับการก่อไฟเนี่ยมันก็เป็นสำหรับทุกที่ที่เป็นลานที่มีหญ้านะครับ ก็คือว่าจะ ไม่อนุญาตให้ก่อ ก่อไฟบนหญ้า หรือใครจะมีกินหมูกระทะหรือต้องการย่างหมู หรือย่างเนื้ออะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเป็นเมนูที่ต้องใช้เตาถ่าน เขาจะมีตัวแท่น แท่นตั้งเตาให้นะครับ เพื่อให้ยกสูงจากพื้นหญ้า เนาะเพื่อว่าเราก็จะได้มีพื้นหญ้าเขียวๆสวยๆใช้ เวลามากางเพื่อนๆก็จะได้ ได้กางพื้นหญ้าที่ดีๆสวยๆเหมือนกันนะครับ ส่วนเศษอาหารก็ พยายามทิ้งในถุงขยะแล้วก็ไปทิ้งในถังขยะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทิ้งตรงพื้นหญ้าก็จะทำให้มีมด นะครับ อืม ก็คร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ดึกเริ่มดึกพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าก็ อีกสักหน่อยก็จะเข้าเต็นท์แล้วแหละ ผมก็ยังนั่งนั่งเล่นเพื่อดูสถานการณ์เหมือนฝนจะตกหรือยังไม่ตกยังไงผมก็ไม่แน่ใจ นะครับ แต่เราก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนเนาะ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เลยแล้วกัน ไป
You're so damn cold. I bet you're cold. You're so damn cold. No rain, no flowers. Nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me, even when it's ninety degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake. 'Cause I'm not there beside you, keeping you warm, and I know. I bet You're cold. You're so damn cold.
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ
It never rains in California.
ตอนนี้ก็ กี่โมงอะ เจ็ดโมงครึ่ง
Sun is always shining right.
นะครับ ก็เริ่มจะมีแดดอ่อนๆมาละ เมื่อคืน อากาศค่อนข้างที่จะไปทางหนาวเย็นเลยนะครับ ก็วัดอุณหภูมิอยู่ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศานะครับ แล้วก็หนาวมาก ซึ่งตอนเช้าเราตื่นมาเราก็จะเห็นเป็นหมอกไหลเป็นทางเลยนะครับ อาจจะไม่ถึงกับว่าเป็นทะเลนะ แต่ว่าก็เป็นหมอกให้เห็นเลยนะครับ ซึ่งก็สวยมากจริงๆ ก็หลับสบายนะครับ เมื่อคืนหลับสบายมาก เงียบสงบ เช้านี้ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็จะทำอาหาร ตอนนี้ก็กินเป็นอาหารว่างไปก่อน เป็นกาแฟกับแซนด์วิชนะครับ วันนี้เราทำเป็นแซนด์วิชแฮมชีส ไม่ ไม่ใช่แฮมชีสสิ ไส้กรอกแฮมนะครับ ไม่ได้ซื้อชีสมาด้วย ก็คิดไว้ว่าอีกสักพักจะไปเล่นน้ำสักหน่อยนะครับ ตอนเช้านี่แหละ เล่นน้ำแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำ แล้วก็กินอาหารเก็บของแล้วก็กลับบ้านนะครับ ก็ไม่มีอะไร ในส่วนของรายละเอียดลานเพิ่มเติมเนาะ ผมไม่ได้พูดเมื่อวานก็คือลานนี้จะแบ่งเป็นขั้นเหมือนอารมณ์เหมือนขั้นบันไดนะครับ แต่ละขั้นก็จะมีพื้นที่ขนาดที่ไม่ได้เท่ากันเนาะนะครับ ก็ถัดลงไปเรื่อยๆ ซึ่งอยู่ด้านล่างถัดลงไปอีก เหมือนผมจะเห็นเป็นลาน เป็นลานหินนะครับ เหมือนเมื่อวานสังเกตเห็นว่ามันมีเป็นลานหิน ก็น่าจะเอาไว้สำหรับจุดเป็นจอดรถเต็นท์บ้านนะครับ รถบ้านอย่างเงี้ย น่าจะ น่าจะจอดได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกรณีที่ต้องการเอา เอารถเข้ามาจอดเนี่ย อืม ไม่แน่ใจว่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เพราะเมื่อวาน เมื่อวานผมดูอ่ะนะครับ กรณีที่จะเอารถเข้ามาจอดในสนามหญ้าก็จะมีค่าบริการเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อย ต่อคันต่อคืนนะครับ ก็คือใครที่อยากเอารถเข้ามาก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทต่อคืนเนาะ อารมณ์เหมือนกับเรากางทาร์ปแยกเลยนะครับ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องขึ้นอยู่กับ ดุลยพินิจด้วยนะครับ ว่าเราจะเอาขึ้นมาไหมนะครับ ว่าลานไหนสามารถเอาขึ้นได้ก็ต้องลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวก็เช้านี้ก็ทำอะไรไปเรื่อยๆนะครับ โอเค
ก็ หลังจากเล่นน้ำก็อาบน้ำนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ทำกับข้าวเสร็จ คอยทำกับข้าวไว้รอทำกับข้าวเสร็จก็เดี๋ยว กินข้าวอะไรเสร็จก็จะเก็บ ของนะครับ ตอนนี้เริ่มเคลียร์ของในเต็นท์เสร็จละ เหลือ ตากเต็นท์เหลืออะไรนิดหน่อย ก็ กินข้าวก่อน เมนูวันนี้ก็จะเป็น ข้าวต้มหมู ใช่ไหมข้าวต้มหมู โอเค ข้าวต้มหมูใส่แฮมใส่ไข่ ใส่อะไรเยอะแยะไปหมด โอเค เดี๋ยวกินข้าวกันครับ แล้วก็เคลียร์ของเก็บเต็นท์กัน
What's best, what's best for you. I know that you are having trouble believing right now that everything is gonna be, is gonna be alright.